สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
หลังจากที่รู้จักผู้เข้าแข่งขันและวัตถุดิบกันไปแล้วณวินาทีนี้ก็จะมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการท้าชนก้นครัว กับช่วงเวลาแห่งการแข่งขันกับ2เมนูสำคัญจากเจ้าแพะน้อยอย่างยำเนื้อแพะครัวหลวงสมุนไพรจากทีมครัวหลวง และเมนูยำเนื้อแพะซาดิสจากทีมซาดิสฟาร์มฝีมือสูสีขนาดนี้ก็ต้องมาดูกันละครับ ว่าทีมไหนจะคว้าตะหลิวทองคำไปครอง
เย้
เฮ้
น่ารักมากๆค่ะ
ใช่แล้ว
เอาล่ะตอนนี้นะคะ เรากลับมากันที่ลานประลองการแข่งขันแล้วเองนะคะในรายการท้าชนก้นครัวค่ะ 2
ครับผม โอ้โหนะฮะก็ตอนนี้เราถ่ายทำกันนะฮะเวลา6 โมงเช้าเลยเพราะว่ามีเสียงไก่ขันนะครับ
ไม่ใช่มันมีแล้วไก่อยู่ตรงนี้
เอาเหรอแหมได้บรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ลานประลองการแข่งขันนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ
สาขาวิชาสัตวศาสตร์นั่นเอง
ใช่แล้วนะขอเสียงน้องๆสัตวศาสตร์ที่หน้าตาดีหนึ่งที
อ๋อ
ก็บอกหน้าตาดีที่เสียงแบบว่าดังมากๆอ่ะ
อารมณ์เหมือนไฟช็อตนะตรงนั้นเลย แบบกรี๊ดขึ้นมาแบบไม่ลืมหูลืมตาเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าสำหรับการแข่งขันของเรากับ2ครัวเขาพร้อมอยู่แล้ว 2และตอนนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับทั้ง2ครัวค่ะเริ่มต้นจากฝั่งกุ๊กไก่ก่อนละกันนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทีมซาดิสฟา
ครับ ใช่แล้วครับกุ๊กไก่ครับ โอเค
ร์มเชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมครัวหลวง
คือเดี๋ยวนะ แกแบบว่าเสียงเต็มเสียงแน่นมากพี่ก็เดินมาแบบชมเอ่ยชมงาม
ครับ ไม่ไง
<laughs> มาอย่างงดงาม
เป็นช่วงต้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับเราเพิ่งผ่านวันลอยกระทงมานะครับ
ทำไมอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเปิดตัวของพี่เขา
พี่เขายังอินอยู่ไง
อ๋อยังอินอยู่
ยังอินอยู่นะฮะ
เพิ่งไปประกวดนางนพมาศมา
นั่นน่ะสินะครับผมนี่ทีมครัวหลวงของผม
อะไรอย่างงี้ ใช่แล้วที่หมูไก่นะคะสดิษฟาร์มค่ะมีพี่นุ้ยแล้วก็แม่น้าเองนะคะปกติพี่นุ้ยกับแม่น้าเนี่ยทำอะไรอยู่คะ
ใช่แล้ว
มีอาชีพเกษตรกรค่ะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพื่อจำหน่ายพ่อค้าค่ะ
โอ้แล้วแม่น้าล่ะคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายถนัดที่จะทำเมนูอะไรคะ
ยำเนื้อแพะนี่แหละค่ะ
โอ้ ของถนัดเขาแหละค่ะคุณขายำเนื้อแพะแล้วก็วันนี้ก็จะมาแข่งขันทำยำเนื้อแพะด้วย
โอ้ ต้องดูฝั่งผมนี่
ฝั่งของคุณมีอะไร
นะครับผมพี่หมูปกติพี่ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักโภชนาการประจำโรงพยาบาล
ฮะเห็นไหมเห็นไหม
จริงเหรอโอ้
พอแล้ว
ก็แกบอกฉันช่วยฉันก็ช่วยไง
นะครับผมนะฮะอีกท่านหนึ่งครับผม
โอ้โห
ยัง
อ้าวนึกว่า
เลยเดี๋ยวก่อนพี่นงครับผม
ยังไม่ถึงคิวเหรอ
เป็นแม่ครัวอยู่โรงพยาบาลสมเด็จค่ะ
โอ
โอ้
เห็นไหมนี่แล้วรู้จักกันได้ยังไงฮะ
ทำงานอยู่ด้วยกันแทบจะทุกวันค่ะ
นี่ทำงานด้วยกันแทบจะทุกวันสนิทกับของคุณอีก
นี่ แล้วยังไงอ่ะก็แค่ทำงานอยู่ด้วยกันอ่ะ
วันนี้ เมนูของเราวันนี้อะไรครับผม
ยำเนื้อแพะครัวหลวงสมุนไพรค่ะ
เห็นไหมเป็นเมนูที่
โอ้ยลอกกันบ้านชัดๆเลยอ่ะยำเนื้อแพ้เหมือนกันน่ะ
เอ้า ของผมนี่เป็นสูตรสมุนไพร
แล้วยังไงอ่ะของเราเป็นสูตรอะไรคะพี่หนุ่ย
สูตรซาดีสค่ะ
สูตรซาดิสค่ะ ฉันบอกแล้วว่าทีมฉันมีความซาดิสอยู่
ผมว่าเราอย่ามามัวแต่คุยโอ้อวดกันดีกว่ากุ๊กไก่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ทีมซาดิสฟาร์มเนี่ยนะคะพี่นุ้ยกับแม่นาค่ะพูดอะไรแบบว่าเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้หน่อยดีกว่าเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาแข่งขันกันเพื่อที่จะมาคว้าตะหลิวทองคำอุ้ยตายแล้วดูสายตาที่มั่นใจของคุณแม่นะ
ครับผม
คือไม่พูดนะแต่ตาเนี่ยแลดูว่าจิกแล้วก็มีความมั่นใจสูง
นี่
จัดไปค่ะพี่นุ้ย พรุ่งนี้บอกหนูก็ได้พี่
เนี่ยเห็นไหม
เปิดตัวใหญ่มากเลยอ่ะพี่นุ้ย
เจอทีมของผมเนี่ยเข้าไปแล้ว
พี่นุ้ยอ่ะน้องเปิดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เรียกได้ว่าคมกริบเลยพี่
น่าสงสารทีมกุ๊กไก่เหลือเกินครับทุกท่านครับ
เฮ้ยเขาเรียกว่าบางทีเราแบบไม่ต้องพูดอะไรมากไงมันมาด้วยใจ
แถ
ซาดิสฟาร์มรสเด็ดค่ะ
วันนี้ซาดิสฟาร์มได้เจอกับรสชาติแบบรสเด็ดๆอย่างแน่นอน
พี่หมูพี่นงครับผม อย่ายอมแพ้ คมขวัญหนึ่งประโยคครับผม
ค่ะเขาเนื้อแพะเฉยๆใช่ไหมคะของเราเติมสมุนไพรเพื่อให้สุขภาพดีและแข็งแรงค่ะ
นี่สุขภาพดีและแข็งแรง
โอ้ยแบบ กลัวจังเลยอ่ะก็แบบเรียกได้ว่ากลัวมากเลยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝีมือการแข่งขันดีกว่า
ครับผม
ถ้างั้นให้สองทีมนะคะประจำที่ค่ะ
ลุยเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะประจำที่นะคะงั้นเรามานับถอยหลังกันดีกว่า
โอเคโอเค
พร้อมไหม
โอเค
พร้อมนะคะเรานับถอยหลังพร้อมๆกันนะ
ครับผม
มา5 4 3 2 1ลุยไปเลยเด้
4 3 2 ลุยเลย
มาค่ะ
ส่วนผสมของยำเนื้อแพะซาดิสได้แก่เนื้อแพะย่างหอมหัวใหญ่พริกมะเขือเทศตั้งโอผักชีต้นหอมน้ำปลาน้ำตาลมะนาว
งั้นต้องถามนิดนึงค่ะว่าเนื้อแพะเนี่ยเรานำส่วนไหนนำมาประกอบอาหารคะพี่นุ้ย
เป็นส่วนที่เป็นสันในที่นุ่มค่ะ ของเนื้อแพะ
จริงๆแล้วส่วนต่างๆของเนื้อแพะเราสามารถทานได้หมดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะแค่ส่วนของสันใน
ค่ะทานได้หมดทุกอย่างค่ะ
ทานได้หมดทุกอย่าง
ใช่
โอเคส่วนประกอบของฝั่งกุ๊กไก่เนี่ยครบเรียบร้อยแล้วต่อไปฝั่งสองฝั่งสองจะมีอะไรบ้างไอ้คำว่าสมุนไพรของฝั่งสองเนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหน
แน่นอนแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผม
มีอะไรคุณ
ส่วนผสมของยำเนื้อแพะครัวหลวงสมุนไพรจากทีมครัวหลวงได้แก่พระเอกของเราเจ้าเนื้อแพะแตงกวาแครอทตะไคร้หอมแขกกระเทียมพริกต้นหอมสะระแหน่ขึ้นช่ายส่วนน้ำยำก็ได้แก่น้ำตาลปี๊บมะนาวและเกลือ
นี่
อ่ะนี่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 
พี่นงคลานพี่นงคลานทำอะไรอยู่คะ
กำลัง ย่างเนื้อแพะค่ะ
ย่าง แต่นี้เรามาสุกใน เขาเรียกว่าอะไรในแบบแรก
คือเราทำมาสุกแล้วระดับหนึ่งแล้วทำไมเรายังต้องมาย่างอีกอะคะ
ก็คือให้มีความร้อนแล้วก็รสชาติจะหอมค่ะ
ซาดิสฟาร์มเนี่ยเขาใช้เป็นส่วนของสันฝั่งของพี่นงคลานอะใช้เป็นส่วนไหนอะคะ
เออ
นี่สั่นเหมือนกันค่ะ
สั่นเหมือนกันนะครับเหมือนเดี๋ยวผม
สั่นเหมือนกัน
อันนี้สันเนาะ
ช่วยผมช่วย เออเดี๋ยวผมช่วย
สันเหมือนกันแต่แบบว่าอันนี้ของเราเหมือนจะติดอันนี้หน่อย ติด
เออนี่
ส่วนเราฝั่งของคุณเนี่ยกำลังย่างเนื้อแพะฝั่งของเราค่ะพี่นุ้ยเราทำอะไรกันนะคะ
นี่
เรากำลังย่างเนื้อแพะค่ะ
มันเป็นเทคนิคด้วยหรือเปล่าคะว่าการย่างในหม้อเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นเกินอร่อยกว่าหอมกว่าหรือเปล่า
เออ
ใช่มันก็จะอบอยู่ข้างในนี้
อ๋อ
แล้วเปิดออกมาก็จะหอมเลย
ได้ยินไหมจะสอง
เนื้อนุ่มด้วยค่ะ
ได้ยินไหมว่าการที่ทำในหม้อเนี่ยมันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะหอมกว่าแล้วก็เนื้อก็จะนุ่มกว่า
นาย เดี๋ยว โอ้ยไม่เห็นจะนุ่มเลย
โอ้ยของแกก็เหม็นจะนุ่มเลยเหมือนกันแหละงั้นต้องบอกเทคนิคการหมักที่จะดับกลิ่นนิดนึงค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะทานเนื้อแพะเนี่ยมันจะมีต้องมีกลิ่นแบบว่า
<laughs>
อาจจะแบบเฮ้ยกลิ่นเหม็นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องดับกลิ่นมันยังไงอะคะ
ดับกลิ่นโดยการใส่กระเทียมใส่นมสดค่ะเพื่อให้เนื้อนุ่มค่ะ
เออ
อ๋อใส่นมสดด้วย
ครับผม
ของฝั่งคุณเนี่ยการดับกลิ่นน่าจะมาจากสมุนไพร
ใช่
ใช่ไหมคะพี่นงคลานใช่ไหมใช้สมุนไพรในการที่จะดับกลิ่นแล้วก็ทำให้เนื้อแพะเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วย
ใช่นี่นี่นี่ เนี่ยผมเสร็จเร็วนะครับเดี๋ยวน้องๆมาทานก่อนได้เลยฝั่งนี้นานรอ20 นาทีไม่
มันไม่ใช่ว่านานหรืออะไรเพราะยังไงก็ได้ทานทั้งสองเมนูแล้วก็อร่อยพอกันฝั่งของฉันดูสิมีการปิดฝาหม้อมีการแบบเฮ้ยก็มาวิธีที่แบบว่ารัดกุม
เนี่ย เออเออเออ
ระยะในการหมักที่จะให้ดับกลิ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยแค่10 นาที15 นาที
ครับ
ต้องใช้เวลาเป็นคืนๆเลยนะ
อืม
เพื่อจะทำให้มีกลิ่นหอมที่สำคัญทำให้เนื้อของแพะเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ อ๋อ
เราจะรู้ได้ไงคะว่ามันสุกได้ที่แล้ว
นี่
ก็โดยการจิ้มลงไปไม่มีน้ำเลือดออกมา
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเนี่ยแห้ง
แบบว่าแห้งแล้วเนี่ยแปลว่าย่างสุกแล้ว
ใช่สุกแล้วค่ะ
แน่นอนเลยค่ะว่าจะทำให้เมนูอาหารคุณเนี่ยสุกเร็วมากยิ่งขึ้นดังนั้นอย่าลืมนะคะแก๊สหมดกดสั่ง World Gas นะคะ 02-272-3333 ดูสิก็ โอเค
เออได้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 
ก็โอเคก็ได้กลิ่นสมุนไพร
แต่ได้ข่าวว่าทางฝั่งกุ๊กไก่ยังหั่นเนื้ออยู่เลยนะ
ก็หั่นเก๋ๆคุณแต่ฝั่งของกุ๊กไก่เนี่ยได้กลิ่นแล้วนะคะ
นี่
กลิ่นของความอร่อยค่ะเฮ้ยมันไม่ธรรมดาจริงๆดูสิ บางๆบางๆ
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็มุกก็มีอะไรกัน ฮะ
เราคุยกันสองคน
แอบกลโกงอะไรกับฉันอยู่
ใส่อะไรไปบ้างครับพี่ตอนนี้
ใส่ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอย แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ
เห็นไหมทุกอย่างต้องซอยหมด
เป็นถนนไม่ได้นะเป็นถนนไม่ได้ต้องเป็นซอย
ไม่ซอยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
แล้วก็ใส่ต้นขึ้นช่ายนะคะ
เป็นอำเภอก็ได้ต้องเป็นซอย ซอยต่อไป
ถ้าเรื่องซอยเนี่ยต้องยกให้ผมนะผมซอยเก่งนะจริงๆแล้วอ่ะ
จริงเหรอ ซอยผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไงทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้ว
อ๋อ
ได้อย่างรวดเร็วมากๆครับผมนะฮะ
เก่งมากคุณ มา
เราคนดูนะคะ
ของ
ถ้าเกิดน้ำยำแห้งเราก็เติมได้นะคะ
นี่น้ำยำเติมน้ำยำคุณมีเติมน้ำยำหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีม ต่างก็ไม่ยอมน้อยหน้า
นี่ของฉันจะเสร็จแล้วนะ
ขยันผัดขยันยำกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว
ก็แล้วยังไง
นี่โห
ก็เสร็จไปฝั่งเรานี่ต้องพิถีพิถันในการที่จะหั่นนะคะเพราะอย่างที่เราบอกเราหั่น
นี่ขั้นตอนสุดท้ายยังฮะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
บางๆ
อะไรของค
แมุ่นะฝั่งหนูเสร็จแล้วอ่ะ
ณ ปะโท
ค่ะไม่เป็นไร
อะไรของคุณนะอันนี้ฉายหนังรอสักเรื่องแล้วกัน
แม่ เดี๋ยวแม่บอกว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆของอร่อยมันต้องอดใจรอหน่อย
โอเคโอเคคุณแม่
เพราะว่าเราพิถีพิถันในการหั่นไงสอง
ครับผมครับผม
ให้เนื้อบางๆแล้วพอเวลาน้ำยำเข้าไปเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่คือ
นี่คือ
ยำเนื้อย่างสมุนไพรครัวหลวงค่ะ
ยำเนื้อย่างสมุนไพรครัวหลวงขอเสียงปรบมือหน่อยครับทุกท่าน
เย้
นี่
มา
เยี่ยมเลย
ฝั่งของเราเนี่ยอย่างที่บอกนั่นแหละว่าเดี๋ยวน้ำยำเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาพูดคุยผสมผสานกับเนื้อแพะเราก็จะคุยกันว่าเฮ้ยนายวันนี้เดี๋ยวน้ำยำเปรี้ยวให้ปริ๊ดเลยนะส่วนเราเนื้อแพะเดี๋ยวจะนุ่มไม่สุดฤทธิ์เลย <laughs> ฉันชอบคุยกับสิงสาราสัตว์แบบนี้แหละ อุ้ยนี่เดี๋ยวนะมันต่างกันยังไงคะการทำน้ำยำไว้ก่อนแล้วค่อยเอาเนื้อใส่ลงไปกับแบบเรามาคลุกเคล้าพร้อมกันทีเดียวความอร่อยมันจะต่างกันไหมคะแม่
เปรี้ยวนำแล้วก็หวานแล้วก็เค็มตาม
เปรี้ยวนำแล้วก็หวานแล้วก็เค็ม นี่คุณสองคุณเคยทานเนื้อแพะไหม
ครับ ผมเคยทานนานมากๆแล้วตอนสมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยที่ออกฟอร์ดนะครับผม
อะไรนะคะคุณ
ที่ออกฟอร์ด
ที่ออกฟอร์ดจบสาขา
ครับผม สาขาอ๋อ
ออกเหล็กหรือเปล่า
ออกหมดเลยตั้งแต่เหล็ก
ฮะ
มุ้งลวดประตูลวดประตูดัดเฮ้ยไม่ใช่
เอาจริงๆเคยทานปะ
ผมเคยทานอาหารที่โรงแรมเมื่อตอนสมัยเรียนเขาพาไปเพราะผมเรียนการท่องเที่ยวไง
รอ สำหรับกุ๊กไก่เนี่ยเคยทานเนื้อแกะแต่ยังไม่เคยทานเนื้อแพะดังนั้นวันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเปิดซิงอะสอง
อืม เหรอ
เปิดซิงชันน่ะ
เหรอ
เคยทานแต่แบบเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างงี้เฮ้ยดูการจัดหน้า
เออ เป็นตัวที่บ้านของพี่นุ้ยนี่แหละ
มันไม่ธรรมดาจริงๆ
นี่พี่นุ้ยบอกนี่เป็นตัวที่บ้านพี่นุ้ยนะเนื้อเนี่ย
เสร็จแล้วคุณแม่ เสร็จแล้วเทเด
นี
นนี่่เสร็จแล้วนะคะยำเนื้อแพะซาดีสฟาร์มค่ะนี่ น่าทานมากเลยคุณเห็นปะ
ของผมเขาฝั่งนู้นเขาปรุงอะไรอีกเนี่ย
คุณแม่ว่างจัดเนาะ
และแล้วตอนนี้เราก็ได้ 2 เมนู
ครัวหลวงเราเนี่ย
ทำอะไรต่อคุณแม่
เนื้อแพะหอมกลุ่น
อ๋
อ๋อให้น้องๆชิมให้ยัง
หน้าตาน่ารับประทานมาไว้ในมือ
อ
เอาจานนี้เอาไว้นี่แต่อันนี้ให้น้องๆชิมเหรอฮะ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไว้โชว์
อันนี้โชว์อันนั้น
อ๋อนี่ไว้โชว์
อันนั้นไว้ชิมเอาล่ะวันนี้เนี่ยอย่างที่
ให้น้องๆชิมค่ะ
ครับ
บอกนะคะว่าเดี๋ยวคณะกรรมการของเราเนี่ยจะเป็นน้องๆนี่แหละที่จะมาร่วมกันชิม
ใช่แล้ว
ว่า2เมนูเด็ดของเราในวันนี้นะคะกับยำเนื้อแพะสูตรไหนของทีมไหนนะคะจะชนะใจแล้วก็โดนใจกันไป
เดี๋ยวต้องให้น้องๆเนี่ยได้ลองชิมกันนะครับผมแล้วมาตัดสินกันนะครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงของการตัดสินกับท้าชนก้นครั
เย
ว
้